รีบกินสิเว้ย เดี๋ยวไม่ทันกันพอดี เอ็งคงไม่อยากจะเจอดีใช่ไหม
Scene สิบห้า cut
เฮ้ยเฮ้ยอืมอืมอืม
Scene สิบห้า
อืม
cut ห้า cut หก take หนึ่ง
เธอ เราขอบคุณวันนั้นมากเลยนะที่เข้ามาช่วยเราอะ
ใจเย็นน้องแก้ม cut ก่อน
เดี๋ยวเพิ่งสิเขาให้
ฮะ
พี่ยังไม่สั่ง action เลย
ให้เขาตีสองกล้องก่อนสิ
อะไร
ต้องให้เขาสั่ง action ก่อนสิ
ปิด ขึ้นมาอีก
Scene สิบห้า cut ห้า cut หก take สอง
ไปกล้องหนึ่ง
อืมตี
เธอขอบคุณมากเลยนะวันนั้นอะที่เข้ามาช่วยเรา เราชื่อน้ำหวานนะ
โทษครับ
เธอชื่ออะไรเหรอ
เธอปิด
Action
เธอขอบคุณมากเลยนะวันนั้นอะที่เข้ามาช่วยเราอะ
cut ครับ
Cut ใครมันกดคอมาวะ
ปิด
Scene สิบห้า cut ห้า cut หก take สี่เห็นนะ
ขานด้วยขานด้วยนะ
Scene สิบห้า cut ห้า cut หก take สี่
ต่อไป Action
เธอ วันนั้นขอบคุณมากนะที่มาช่วยเราอะเราชื่อน้ำหวานนะ เธอชื่ออะไรเหรอ
เออใช่ครับ
วันนั้นขอบคุณมากจริงๆนะ ถ้าไม่ได้เธอเราต้องแย่แน่ๆเลย
ขอบคุณอะไรยังไม่ทำอะไรเลย
จริงๆ ก็ถ้าไม่ได้เธอมาช่วยนะ เราแย่แน่ๆ
เรายังไม่ทำอะไรเลยจริงๆนะ
แค่เดินเข้ามาก็ถือว่าช่วยแล้ว งั้นเดี๋ยวเราซื้อของมาฝากดีกว่า เพราะว่าเราอยากตอบแทนมากจริงๆ
ขอบคุณนะ
ไอ้จ้อย เอ็งมายืนทำอะไรตรงนี้เนี่ย พ่อสั่งเอ็งว่าไง ทำไมถึงไม่ไปวาดรูป
พ่อไหมเนี่ยไหม
ว่าไงนะ อ่ะ แล้วว่าไปถึงไหนแล้วล่ะ แล้วทำไมเมื่อวานนี้ไม่ยอมอาบน้ำประหยัดน้ำลดโลกร้อนหรือไง บ้านเราก็มีน้ำใช้ไม่ได้โดนตัดสักหน่อย
พอแล้วพ่อ
อะอะไรพูดอะไรไม่ได้ยินกระซิบทำไมวะจักรแลหัดทาโรออนซะบ้างนะกลิ่นจะได้ไม่เหม็นเวลาเหงื่อออกอ่ะ กลิ่นมันจะได้ไม่หึง แล้วกางเกงในสีแดงของพ่อหายไปไหน อย่าบอกนะว่าเองแอบเอาไปใส่อ่ะกางเกงในตัวนั้นอะไซส์มันใหญ่นะห้อยตรงเตงกันพอดี ถ้าเองเป็นไส้เลื่อนขึ้นมาจะยุ่งกันไปใหญ่ แล้วจำไว้เลยนะกางเกงในพ่ออยู่ลิ้นชักบน อย่าหยิบมาใส่อีกเป็นเด็ดขาด เข้าใจไหม เออไอ้นี่นี่ แล้วเองอ่ะ ดมดูก็ได้เหมือนกับที่เองเคยทำอ่ะ นะเองจะได้รู้ว่าไหนของพ่อไหนของเอง
พอแล้วพ่อ กลับบ้านไปเลย
เออ กลับก็ได้
งั้นเราซื้อให้ใส่ดีไหม
ครับ
เมื่อวาน
นั้นแหละ
ไม่เอาเสียงเดิน
เออ ดูของใหม่ไม่เอาเสียงยาวนั่งก็ได้ อ่ะ
ตอนนี้เสียง
หนึ่งนาทีเลยป่ะ เฮ้ยเฮียสีไม่นิดเดียวแต่
นิดเดียว
เออ เอานะพี่เอานะห้าสี่สามสอง record
ไม่มึงอะ reflect ไว้ reflect หน้าดีกว่าง่ายกว่า
แล้วใครเป็นลูกน้องมันวะ
กูนี่ไง
แต่
ปิด
scene แปดครับสี่ take หนึ่ง
เห็นโฟมไหม
ไม่เห็น
Action Cut
Speed
Scene แปด cut สี่ take สอง
Cut กล้อง
ปิด
Scene แปด cut สี่ take สาม มันไม่ดังอะทำไมมันไม่ดังวะ
ผมยิ้มไว้
Action Cut
ดีขึ้นไหม
ขอโฟมมันหนึ่ง
Speed
Scene แปด cut สี่ take สี่
Action
เว้นเดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเพิ่งเดินออกมาเออโอเค อ้าว action
อีกแล้วอ่ะ cut
เออทำไม
ลองซ้อมพี่ดูอีกที อันนี้ซ้อมนะยังไม่ต้องถ่าย เอาลอง
เหมือนเดิมเลยนะ
ช่างแม่งเหอะ
มาขออีก take นะครับพี่แก้ม
ปิด
Scene แปด cut สี่ take ห้า
Action Cut จ้า
นี่นี่ก็สวยนะ
เอายัง
Speed
Scene แปด cut สี่ take หก
Action Cut
ติดนิ้วมือน้องไหม
นิ้วมืออะไรวะ
น้อง
Speed
Scene แปด cut ห้า take หนึ่ง
Action Cut
ถ้าเดินได้ไหม เอาลองดู
ปิด
Scene แปด cut ห้า take สอง
Action Cut
น้องมองกล้องเปล่าเมื่อกี้
เออ
Speed
Scene แปด cut ห้า take สาม
Action คัดดีมากสองเฮิร์น
อ่าอยากอยากอยากได้
ข้างหลังพร้อมนะครับ โอเค
speed แล้ว
Scene แปด cut ห้า take สี่
Action
ขออีกที
Cut อะไรวะ
ปี slate
Scene แปด cut ห้า take ห้า
เอาเลยสาม
Action
สอง
Cut
เอาไหม ได้ปี slate
Scene แปด cut ห้า take หก
ข้างหลังพร้อมไหม อ่าเบียร์สาม
Action Cut
เอาอีก เอ็ด
เอาลงเลย Scene แปด cut เจ็ด take หนึ่ง
สามสองหนึ่ง Action
วายจ้าน้ำหวาน แหม วันนี้นะเฮ้ย cut cut โทษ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 
ไอเบียร์มึงเห็นแล้ว
ปีด
Scene แปด cut เจ็ด take สี่
ปาบ Action.
วายจ้าคนสวย แม่ ตอนนี้หน้าตาดีนะเนี่ย อย่างนี้พี่ขอเล่นสักมุกได้ไหม เอาไว้แล้วกัน จะจำเซเว่นน่ะไว้แลกเก้าอี้ แต่หัวใจพี่อ่ะเอาไว้แลกเบอร์เรานะ ยังนิ่ง ยังนิ่งอย่างนี้ต้องจัดอีกสักดอก ภาคทฤษฎีอ่ะพี่ไม่ถนัดแต่ภาคปฏิบัติอ่ะ พี่แพ้ใครนะ อืมมุกไม่เด็ดว่ะ น่ารักก็เราเนี่ย
อยู่ตูด
Cut เบียร์ speed
Scene แปด cut เจ็ด take ห้า A
Action
อ้าว นี่มันไอ้จ้อยลูกตาสมชัยนี่หว่า ไอ้ทหารน้องบ้องน่ะ ไปไปมึงไป อย่าให้กูลมเสีย สาวๆยังอยู่นี่อยู่ ไปซะ ผมกระทืบแม่งเลยดีไหมเนี่ยฮะ ไม่มีใครกล้าลองดีตั้งแต่กูอยู่ป .สี่ นอกจากแม่กูนั่นแหละ มึงไปซะ อย่าให้กูขึ้น ไม่ไป ลูกพี่ครับ เอาไงดีพี่ เด็กมันอยากจะโดนอ่ะ
อ่ะ cut cut โอเค
เห็นไหม speed
ฟังกู Scene แปด cut แปด take ห้า
Action
นิ้วของกูจะทะลวงเข้าไปในรูตูดของมึงจนไปถึงลำไส้ใหญ่ ทะลุออกตับ ข้ามไปที่ปอด จอดที่หัวใจ ไหลลงสู่ทุ่งข้าวไอ้สัส
Speed
Scene แปด cut เก้า take หนึ่ง
เฮ้ยแบงค์ถอยไปอีกแบงค์เห็นแบงค์
กันคนให้ด้วย
บล็อกคนหน่อย
อ่ะพร้อม
บอกไม่มองเลย
Action
นี่มึงว่ากูอ่ะ อ้าว นี่จ้อยลูกตาสมชัยนี่ว่ะ ไปเลยมึงไปเลย
cut จ้ะ cut
cut มึงลืมไม่รู้ตูดรอบแรกเล่นแต่แรกเล่นแต่แรกเล่นแต่แรก
เริ่มตั้งแต่เริ่มตั้งแต่แรกเลย
อะไรของพี่เบียร์
ตั้งแต่แรกตอนที่มึงเจ็ด
Scene แปด cut เก้า take สอง
Action
ว่าไงจ๊ะคนสวย เราที่หน้าตาดีนะเนี่ย พี่ขอเล่นตะมุกได้ไหมเนี่ย ตังเซเว่นอ่ะผมมีไว้แลกเก้าอี้ แต่หัวใจพี่อ่ะ ไปแลกเบอร์นะ
Cut cut
มึงจะเอามือออกไปทำไมเรา
ไอ้ซาว
ใช้
ใช่เหรอ
ใช้ใช้ตอนเดี๋ยว ให้อีตอนแบงค์เลยเข้ามาเออเล่นยาวเล่นยาว
มันคือเล่นยาวใช่ไหมนึกว่าจะแบ่งคัดย่อย
ถ้าไม่ได้ก็จัดแค่น้ำหวาน
ไม่ใช้แบรนด์ไม่เป็นไร
อ่า
เบียร์ลุกขึ้นมายืนเป็น eyeline
เอาได้ ตรงไหนอ่ะ
ไม่ต้องทำหน้าฆ่าตายนิ่งๆไว้เดี๋ยวน้องหลุด
อ่ะพูด
อ่า
เก้า
ถอด
ต้อง
ปิดแล้ว
Scene แปด cut เก้า take สาม
แอดมินกูบอกให้การคน
แป๊บนึงเดี๋ยวพี่ถ่ายรอให้มันกำเสร็จก่อน เอาละ
ไม่เห็นไม่เห็น มองพี่เขานะ
Action
บอกให้มันดูถูก
อ่ะหยี
หยีหน่อยครับ อ่ะถอยหลังหนึ่ง step หยีอีก พยายามหลบหน้าเขา แต่เขาลุกเข้ามาทำไงอ่ะถอยหลังอีก อ่ะถึงตาจ้อยแล้วล่ะ
รูตูด ไอ้รูตูด
เอามึงพูดสิ
เอ้า ไม่บอกให้กูพูดอ่ะ
มึงเล่นหนังให้เขารู้ตูด
โอ้
รู้ตูด
แล้วไม่บอก
ปิด
ซีนแปด cut สิบสอง take หนึ่ง
Action
ดวงจันทร์น่ะไม่เคยห่างไกลนะแต่ดวงใจอ่ะ ไม่เคยห่างกัน
Cut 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 เดินไกลไป
น้องเขาล้มตรงเนี้ย
เออ
มึงไม่ต้องมองตามน้องแก้มแต้มตกใจแล้ว
ปิด
ซีนแปด cut สิบสอง take สอง
ให้กูเล่นมุกก่อนนะ
อืม
เล่นสามมุก คิดไปสามมุก
คิดไม่ออกหรอกมุกเดียว
มุกเดียวก็พอ
มุกเดียวอ่ะเดี๋ยวไปอัดอัดไวเวอร์เอา Action
ดวงจันทร์น่ะไม่เคยห่างไกลนะจ๊ะ ดวงใจเราอ่ะก็ไม่เคยห่างกันนะ เจ๋งว่ะมุกเนี้ย มาแล้วลูกพี่ ว่าไงนะฮะ ฮะเก๋าเก๋า เก๋าเหรอเก๋ามากดิฮะ ตายไป อ่ะไอ้ จ้อยฮะเรื่องเยอะเหรอ หืม หืมหืม
อ่า cut ขอดู
ต้อง speed
ซีนแปด cut สิบสอง take สาม
Action
ดวงจันทร์น่ะไม่เคยห่างไกลนะ ยิ่งดวงใจเราอ่ะ ไม่เคยห่างไกล นี่มันเจ๋งว่ะ ยอดอ่ะ ชอบไหมจ๊ะ ชอบไหม เฮ้ย เก๋ามากอ่ะ พุ่งเข้ามาไหมพุ่งมาไหมฮะเก๋ามากดิ เก๋ามากดิฮะ อะไรของมึง บอกให้ไปบอกให้ไปไม่ไปฮะ กลับไปหาพ่อมึงไปฮะ ไป
Cut
โอ้โหเหนื่อย ไม่ต้องเร็วมากใช่ไหม
อืม
มามา
อ่ะสมมติสมมติอ่ะจะเดินไปชนเสา หลุดไปเลยหลุดไป เนี่ย speed
เอา
Scene สิบเก้า cut เจ็ด take หนึ่ง
Action
เออ น้ำหวาน
หืม
วันนั้นเราตลกมากไหมอ่ะ
วันไหนเหรอ
เออ วันที่เรากับพ่อวันนั้นอ่ะ
อ๋อ ก็น่ารักดีออก เออ จะว่าไปเราซื้อนี่มาให้ด้วย
ซื้ออะไรเหรอ
อืม กางเกงในน่ะ เห็นว่าชอบสีแดง มีสีแดงด้วยนะ
เราไม่ได้ชอบสีแดงซะหน่อย
งั้นวันหลังเราซื้อสีเหลืองให้ละกัน
อ๋อ ไม่เป็นไร ขอบคุณนะ
อืม
Cut
โอ้ย speed
หลับไง
Sound record
Scene สิบเก้า cut เจ็ด take สอง Action
เออ น้ำหวาน
หืม
วันนั้นเราตลกมากไหมอ่ะ
วันไหนเหรอ
เออ วันที่เรากับพ่อวันนั้นอ่ะ
อ๋อ น่ารักดีออก เออ จะว่าไป เราซื้อนี่มาให้ด้วยแหละ
ซื้ออะไรอ่ะ
อืม กางเกงใน เห็นว่าชอบสีแดงก็มีสีแดงด้วยนะ
เราไม่ได้ชอบสีแดงซะหน่อย
งั้นวันหลังเราจะซื้อสีเหลืองมาให้ละกัน
อ๋อ ไม่ต้องหรอก ขอบคุณนะ
อืม
น้ำหวานกลับบ้านได้แล้ว
แฟนเธอมาตามแล้วอ่ะ ไปเถอะ
ทำไมถึงชอบคิดว่าเป็นแฟนอยู่เรื่อยเลย นั่นพี่เราต่างหาก
พี่เหรอ
Cut
เฮ้ย sound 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 sound
กอด
Record กล้อง
speed.
Scene สิบเก้า cut สิบสาม take หนึ่ง
Action
จะวิ่งตามมันทำไม ดีนะที่เห็นซะก่อน
น้ำหวาน เออ น้ำหวานมีโทรศัพท์ไหมอ่ะ
มีสิ ทำไมเหรอ
Cut เอาดิ
สิบเก้า